ไม่แปลกทุกคนมาคืออยากได้ที่หนึ่งแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬาด้วยก็แอบตกใจเหมือนกัน
หนูไม่ได้อยากจะเจาะเรื่องนิสัยของเขาเป็นภาพที่ทุกคนเห็นพร้อมกันมากกว่าไม่ได้อยากจะแบบพูดถึงเรื่องนิสัยส่วนตัวเอาจริงๆหนูหนักใจมากเลยแบบที่ต้องตอบเรื่องนี้แล้วก็ถ้าหนูพูดไปอะภาพลักษณ์น้องเขาอาจจะเปลี่ยนไปอีก
กดจบยังไม่จบกับดราม่าข้ามประเทศกับเมียนมาค่ะในมุมของพี่ฟ้าเป็นยังไงบ้างคะกับแตแต
คือจริงๆตอนภาพที่เห็นแบบเหตุการณ์ขึ้นเนาะเรายังคิดอยู่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ทำไมหลินไม่อยู่ตรงนู้นเนาะตอนช่วงที่เราถอดจะได้ให้แบบว่า
เออ
เห็นใส่เลย
หยิบต่อไปเลยอะไรเงี้ยคือจริงๆก็แอบ ทุกคนก็นอยหมดนอยหมดเพราะว่าในช่วงระยะเวลาเก็บตัวตอนวัน prelim วัน final เนี่ยยังมี list ของเขาอยู่หนึ่งในสามตอนนั้นหนูอยู่ฮ่องกงแล้วก็คุยไลน์กับบอสอยู่ว่า
อ่าฮะ
สามคนนี้คิดว่า
ต้องแน่นอนต้องไทยคนหนึ่ง
ต้องต้องอยู่หนึ่งในสามอะไรเงี้ยก็มีชื่อของเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็มองว่า
อืม
ความที่น้องเขาอายุยังเด็ก
อืม
วุฒิภาวะต่างๆรวมถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดนะตอนนั้นมันทำให้เหมือนแบบเขาเป็นอุปทานไปพร้อมๆกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ยอมรับว่าทั้งทั้งเราและองค์กรก็แอบนอยเหมือนกันกับเพราะว่าจริงๆอ่ะปีที่แล้วเขาก็ได้รองหนึ่งไปและปีนี้ได้ที่สามไปด้วยเรามองว่าจริงๆประเทศไทยเรายังไม่ไปถึงตรงนั้นเลยโอกาสที่จะเข้าติดติดกันอะไรเงี้ย ตำแหน่งตำแหน่งมันมีคุณค่าอยู่แล้วอย่างที่เราบอกว่าจริงๆตำแหน่งมันไม่ได้การันตีเรื่องของรายได้และชื่อเสียงสุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่ว่าพอเราประกวดเสร็จไปแต่ละคนจะเอาไปต่อยอดยังไงเพราะว่าอย่างตัวน้องเองได้ที่สามแต่มันก็สามารถที่จะต่อยอดได้เยอะเช่นเดียวกันแล้วก็ตับมงกุฎมันมีค่ามากเชื่อว่าเจ็ดสิบประเทศที่เหลือเนี่ย ทุกคนอยากมายืนอยู่ตรงนั้นหมดใช่ก็ก็ยอมรับว่าแอบเสียใจแต่ว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้อง move on ต่อไป ตอนนี้ทุกคนก็ happy ดีค่ะจริงๆไม่แปลกทุกคนมาคืออยากได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนมาก็มีความคาดหวังของประชากรในแต่ละประเทศอยู่แล้วเพราะก็เป็นตัวแทนของแต่ละแต่ละประเทศแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬาด้วยว่าสุดท้ายเราต้องยอมรับในการเก็บตัวเรารู้อยู่แล้วว่าใครควรจะได้ไปต่อใครควรจะได้ตำแหน่งนี้ใครควรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็อยากให้ชนะใจตัวเองเราชนะใจตัวเองมันก็จะพอใจกับสิ่งที่ที่เรามีพอใจกับสิ่งที่เราได้แล้วก็พอใจกับโอกาสที่ผู้ใหญ่เขามอบให้ด้วยอะไร
จริง
อยู่ห้องเดียวกันใช่ไหม
เงี้ย
ค่ะเป็นเป็น roommate กัน
รูเมทเป็นยังไงบ้าง
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
ในการ
คือจริงๆ หนูไม่ได้อยากจะเจาะเรื่องนิสัยของเขา เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการประกวดสักเท่าไหร่ เพราะว่าการประกวดก็คืออยู่บนเวที ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง แต่ว่าภาพที่ทุกคนเห็นแล้วก็สิ่งที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนตัดสินใจที่จะแบบโอเคน้องเขาเหมาะส กับจุดไหนอะไรเงี้ยก็คือเป็นภาพที่ทุกคนเห็นพร้อมกันมากกว่าหนูเลยไม่ได้อยากจะแบบพูดถึงเรื่องนิสัยส่วนตัวเพราะว่าหนูมองว่านิสัยส่วนตัวน้องเขาค่อนข้างที่จะแยกแยะได้กับการที่ประกวดนางงามอะไรเงี้ยอันนี้หลินไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าเรื่องการประกวดก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องแล้วก็ทีม เป็นหลักค่ะ
เวลาเวลาตอนพักอยู่ด้วยกันเขาอยู่ที่ห้องตลอดเวลาไหมเวลาเวลาอยู่ พักอยู่ที่ห้อง
ก็ก็อยู่ค่ะ เอาจริงๆหนูหนักใจมากเลยแบบที่ต้องตอบเรื่องนี้แล้วก็หนูแค่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวน้องแล้วก็ทีมเลือกที่จะทำเนี่ยก็คงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของทีมเขาแล้วเราเลยไม่สามารถที่จะมาแบบพูดได้ว่าแบบเออสิ่งที่เขาทำไปมันมันถ้าหนูพูดไปอะภาพลักษณ์น้องเขาอาจจะเปลี่ยนไปอีกอะไรอย่างนี้แต่หนู
พูดซะขนาดนี้
แต่
พูดซะขนาดนี้พูดเถอะ
ไม่แต่แต่หนูเชื่อว่าการตัดสินใจของทีมเขาว่าคือเขามองว่าถูกแล้วอะไรอย่างนี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ